สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดวงรายเดือนสำหรับดวงนักษัตรจีน ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 สำหรับคลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตา ในผู้ที่เกิดปีจอ เดือนนี้ก็เข้าสู่เดือนพฤษภาคม เผลอแป๊บเดียวก็ใกล้จะถึงกลางปีกันแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเดือนนี้ดวงชะตาของคุณค่อนข้างดีมากในหลาย ๆ เรื่อง เป็นดวงที่โดดเด่นมากทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน โชคลาภ สิ่งที่ได้มาแบบง่าย ๆ แบบไม่คาดฝัน จะมีโอกาสเกิดขึ้นสูงในช่วงระยะนี้ครับ อย่างดวงที่เด่นมากๆ ก็คือดวงทางด้านโชคลาภ ระยะนี้ดวงโชคลาภโดดเด่น ดวงเปิดทาง คุณมีโอกาสจะได้ของชิ้นใหญ่ๆ อย่างเช่นเงินก้อนใหญ่ บ้าน รถ หรือว่ามรดกตกทอด อย่างบางคนขายที่ขายบ้าน ประกาศขายไว้มานาน ระยะนี้จะมีคนมาขอซื้อ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ เพราะว่าดวงโชคลาภเด่นทีเดียวในด้านของอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าคุณจะขายเองผ่านนายหน้า หรือว่าคุณเป็นตัวแทนเป็นเอเจนต์ คุณก็มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่ในระยะนี้ครับ รวมถึงก็ยังมีโอกาสจะได้เงินก้อนมาจากประเภทประกันภัย ประกันชีวิต มาจากการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน และก็รวมถึงของชิ้นใหญ่ๆที่ได้จากมรดกตกทอดด้วยนะครับ ซึ่งระยะนี้คุณมีโอกาสจะได้สูงทีเดียว ก็เพราะว่าดวงโชคลาภเปิดทางค่อนข้างโดดเด่นมากทีเดียว ในช่วงเดือนพฤษภาคม และก็ยังรวมไปถึงดวงการเงินด้วย ที่จะปรับตัวดีขึ้นมากกว่าเดือนก่อน เดือนนี้เรื่องรายจ่ายหนักๆจะไม่ค่อยมี จะเป็นช่วงที่เงินทองจะเข้ามาดี และสามารถเก็บเงินเก็บทองได้มากขึ้น และเงินส่วนใหญ่ที่จะเข้ามาดีในช่วงระยะนี้ ก็จะมาจากต่างแดน มาจากที่ไกลๆ ใครที่ติดต่อกับทางไกลต่างประเทศ อย่างบางคนนำเข้าสินค้ามาขาย หรือบางคนไปเป็นตัวแทน เป็น partner กับต่างประเทศ โดยเฉพาะทางด้านออนไลน์ ก็จะมีข่าวดีเรื่องเงิน เรื่องโอกาสดีๆ ที่จะเข้ามา ก็เรียกว่าจะมีเงินเข้ามาหลายทาง จากที่คุณได้ลงทุนลงแรงไว้ จากการลงทุน จากการติดต่อ จากการเจรจา หรือว่าธุรกิจการค้าต่างๆ รวมไปถึงเงินทอง ผลประโยชน์ หรือว่าผลตอบแทน ที่ได้จากการลงทุนระยะยาว อย่างคุณไปลงทุนในหุ้น ในอสังหา หรือว่าในทองคำ ระยะนี้ก็จะให้ผลดีกับคุณ คุณมีโอกาสจะได้เงินได้ทอง ได้ผลตอบแทนดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งการลงทุนระยะยาว ก็เหมือนเป็นการออมเงินไปในตัว อย่างบางคนเก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยอยู่ มีเงินเมื่อไหร่ก็ใช้หมด ก็แนะนำครับ ให้ลองหันมาลงทุนระยะยาว อย่างประเภททองคำ ประเภทอสังหา เป็นการออมเงินแทนเงินสด ก็จะทำให้คุณเก็บเงินเก็บทองได้ดีขึ้นครับ และเรื่องรายได้ค่าตอบแทนหรือว่าเงินทองต่างๆระยะนี้จะได้จากความรู้ความสามารถ อย่างคุณมีทักษะมีความถนัดเรื่องอะไรก็ลองนำมันเอาออกมาใช้กันดูครับ ถือว่าเป็นงานเสริมเป็นรายได้เสริมอีกทาง เพราะว่าสมัยนี้ลำพังรายได้หลักมันก็ไม่ค่อยพอแล้วครับคุณอาจจะต้องมองหาช่องทางเสริมอื่นๆจึงจะอยู่รอดได้ในช่วงสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันที่ข้าวของต่างๆค่าครองชีพก็ล้วนแพงขึ้นทุกวันครับ คนเราสมัยนี้อย่างน้อยๆต้องมีสัก 2-3 อาชีพครับมีช่องทางทำเงินมากกว่า1ทางจึงจะใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบายขึ้น บางทีมันก็อาจจะเหนื่อยหน่อยครับแต่ก็ต้องทำเพื่อความอยู่รอด และถ้าเราแบ่งเวลาดีๆอย่างช่วงหลังเลิกงานหรือว่าช่วงวันหยุดช่วงเสาร์อาทิตย์อาจจะไปรับจ็อบพิเศษสักครึ่งวันหรือว่าวันละ 2-3 ชั่วโมงก็จะเป็นรายได้เสริมเข้ามาอีกทางช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ทั้งกับตัวคุณเองและครอบครัวดีขึ้น และช่วงระยะนี้ดวงก็ยังโดดเด่น ในด้านของการติดต่อเจรจาคำพูดการติดต่อผู้คนหรือว่าการที่เราได้เข้าไปอยู่ในสังคม ไปอยู่ในท่ามกลางผู้คนมากๆคุณก็จะมีโอกาสโชคดีมีคนมาแนะนำสิ่งดีๆมีคนมาแลกเปลี่ยนความรู้และต่อไปก็จะมีเงินทองเข้ามาหาคุณมากขึ้น ซึ่งใครที่ชอบเก็บตัวไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ระยะนี้ถ้าออกไปเข้าสังคมบ้างไปพบเจอผู้คนไปพูดคุยแลกเปลี่ยนไปปรึกษาปัญหาคุณก็อาจจะได้คำแนะนำดีๆได้พบคนที่มาแนะนำทางออกให้กับคุณ ระยะนี้ก็ลองออกไปเจอผู้คนบ้างครับ แล้วคุณจะโชคดี ส่วนเรื่องโชคลาภเรื่องการเสี่ยงโชคถูกหวยถูกรางวัล ระยะนี้ก็จะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ครับเพราะว่าโชคลาภส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นกับคุณมักจะมาจากประเภทอสังหา มาจากของชิ้นใหญ่ๆจากบ้านที่ดินจากมรดกตกทอดสิ่งเหล่านี้คุณมีโอกาสจะได้ หลายคนก็คงจะคิดนะว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราได้ยังไงไม่เห็นจะมีวี่แวว แต่บางครั้งโชคลาภหรือว่าสิ่งดีๆมันก็มักจะเข้ามาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวแบบไม่คาดฝัน ถ้าดวงมันเปิดอะไรๆก็พร้อมจะเข้ามาครับ และนอกจากเงินทองที่จะได้จากการขายที่ขายทางแล้ว บางคนก็จะมีอสังหาไว้ปล่อยเช่า หรือว่าเช่าบ้านพักอาศัยเปิดเป็นโรงแรมเปิดเป็นห้องพักรายวันระยะนี้คุณก็จะมีรายได้มาจากช่องทางเหล่านี้มากขึ้นครับ ส่วนทางด้านดวงการงาน ระยะนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการทำงานมากขึ้นครับ เพราะว่าดวงการงานช่วงนี้เดินไม่ค่อยมั่นคง อาจจะมีจุดหักเหเปลี่ยนแปลงมันอาจจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ซึ่งมันก็อาจจะมีหลายสาเหตุนะครับบางครั้งปัญหามันก็เกิดขึ้นมานานแล้วแต่มันอาจจะมาถึงจุดพีคสุดๆในช่วงระยะนี้ ก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบในการทำงานให้มากครับ ช่วงนี้อย่าให้การงานผิดพลาดเพราะชีวิตอาจจะหักเหเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆเพราะว่าจากดวงชะตาคุณมีเกณฑ์จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องงานหรือว่าเปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่อย่างกระทันหันอย่างรวดเร็วไม่ทันตั้งตัว ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเรื่องดีและเรื่องร้ายในเวลาเดียวกันครับ อย่างถ้าเป็นเรื่องดี คุณก็อาจจะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง หรือว่าใครที่ทำเรื่องโยกย้าย เปลี่ยนแผนก อย่างบางคนอาจจะย้ายกลับภูมิลำเนา ย้ายกลับไปทำงานใกล้บ้าน กลับไปต่างจังหวัด ระยะนี้ก็เป็นโอกาสที่จะเป็นข่าวดีครับ เพราะว่าดวงมีเกณฑ์โยกย้ายสูงทีเดียว แต่ถ้าเป็นด้านไม่ดี ด้านร้าย มันก็อาจจะเป็นการโยกย้ายกระทันหัน ที่เกิดจากเรื่องไม่ดี เรื่องความผิดพลาดในการทำงาน หรือว่ามีปัญหากับคนในที่ทำงาน มีปัญหากับหัวหน้า เจ้านาย เพื่อนร่วมงาน หรือว่าใครก็ตาม มันก็อาจจะเป็นเหตุให้คุณได้โยกย้าย เปลี่ยนแปลง และถ้าหนักไปกว่านั้น อาจจะถึงขั้นให้ออก ตกงาน ซึ่งก็ไม่เป็นผลดีแน่นอนครับ ระยะนี้การทำงาน หรือว่าทำสิ่งต่างๆ ก็ต้องให้รอบคอบ อย่าผิดพลาด ทำทุกอย่างตรงไปตรงมา อย่าลัดขั้นตอน หรือว่าทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง ผิดกฎระเบียบ มันมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องระวังไว้หน่อยครับ ฝากเตือนสักเล็กน้อยในช่วงระยะนี้ คุณไม่ควรจะไปทำอะไรที่เสี่ยงๆ หรือว่าไปหาเรื่องเดือดร้อน ไปเอาภาระมาใส่ตัวโดยไม่จำเป็น เพราะว่าลำพังดวงชะตาของคุณเอง มันก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ บางทีมันก็ดี แต่บางทีมันก็ดวงตก ฐานดวงหรือว่าพื้นดวงชะตา ยังไม่ค่อยมีความมั่นคง แข็งแกร่งเท่าที่ควร ก็ไม่ควรที่จะไปหาภาระหาเรื่องมาใส่ตัว โดยเฉพาะเรื่องของคนอื่น ถ้าเขาไม่ได้ขอร้องให้ช่วย ก็ไม่ควรจะไปเสนอตัวครับ อยู่นิ่งๆไว้ แต่ถ้าเรื่องไหนมองแล้วว่าช่วยได้ ก็ช่วยกันไปตามสภาพครับ แต่อย่าช่วยเหลือคนอื่นเกินกำลัง มากเกินความจำเป็น บางทีเราช่วยเหลือเขา แต่ตัวเราก็ลำบากเอง แบบนี้ก็ไม่ค่อยดีครับ เพราะฉะนั้นระยะนี้ก็กลับมาอยู่กับตัวเอง มีสมาธิกับการทำงาน กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า อย่าสนใจคนอื่น ไม่ต้องไปกังวลว่าใครจะคิดยังไงกับเรา คนรอบตัวก็มีทั้งคนที่รักและคนไม่ชอบเรา ก็อย่าไปสนใจครับว่าใครจะคิดยังไง เรารู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ก็พอละครับ เพราะถ้าเราได้มีสมาธิอยู่กับตัวเอง เลิกเสพข่าว เลิกสนใจเรื่องคนอื่น บางครั้งปัญหาที่มันเกิดขึ้น ปัญหาติดขัดในชีวิต เราก็อาจจะพบทางออก พบทางสว่าง พบหนทางแก้ปัญหา ก็จะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นครับ มาดูเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือนพฤษภาคมนี้กันบ้างครับ ระยะนี้ดวงชะตาของคุณมักต้องพึ่งตนเองเป็นส่วนใหญ่ หวังพึ่งพาใครไม่ค่อยได้ หรือว่าไม่ค่อยมีคนมาช่วยเหลือ มาเกื้อกูล มาสนับสนุนเท่าไหร่ ขาดกำลังเสริม แรงหนุน ซึ่งก็จะทำให้การงาน หรือว่าการกระทำต่างๆ มีความยากลำบาก บางครั้งมีปัญหาติดขัด ก็ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใคร ซึ่งก็ต้องแนะนำครับ ว่าระยะนี้ก็ควรจะเสริมดวงในด้านนี้ให้มากขึ้น เสริมให้มีผู้อุปถัมภ์ มีผู้สนับสนุน มีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ซึ่งวิธีการเสริมดวงที่ดีก็แนะนำครับ ถ้าใครมีหนังสือมีตำราเก่าๆที่ไม่ใช้แล้ว หรือว่าเราไม่ได้อ่านแล้ว ก็ส่งต่อความรู้นำไปบริจาค ก็จะเป็นการเสริมดวง ให้มีผู้อุปถัมภ์ให้มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลในชีวิต มีหนทางสว่าง พบทางออก ชีวิตไม่ตกอับ ไม่เจอทางตัน ก็แนะนำครับ อยากให้คุณเสริมดวงทางด้านนี้ให้มากขึ้น ก็จะทำให้การงานกิจการต่างๆ เจริญก้าวหน้ามากขึ้นครับ ท้ายนี้ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นดวงกำเนิด โชคชะตา วาสนา พื้นดวงการงาน พื้นดวงธุรกิจ งานไหนที่เหมาะกับคุณ อาชีพไหนที่ทำแล้วถูกโฉลก ก็สามารถมาปรึกษาส่วนตัว มาดูดวงกันได้ครับ รวมไปถึงเรื่องการเงิน การงาน โชคลาภ ความรัก สุขภาพ และเรื่องฤกษ์ยาม ฤกษ์มงคล อย่างฤกษ์เปิดร้าน ขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าใครจะออกรถใหม่ รวมถึงเรื่องการเสริมดวง สะเดาะเคราะห์ ต่อชะตา และเรื่องอื่นๆที่คุณอยากรู้ หากคุณมีคำถาม อยากรู้ในเรื่องของอนาคต ในเรื่องของดวงชะตาของคุณ ว่าจะเป็นยังไง มีพื้นดวงแบบไหน ก็ลองมาปรึกษากันได้ครับ โดยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ แล้วทักมาปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมได้โดยตรงครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ